ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe ในรอบนี้เป็น ช่วงเวลาวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ ครั้งนี้เนี่ย เราจะเอาเกมในตำนานอย่าง Warcraft สาม Frozen Throne มาทำการเล่นกัน แต่ว่า map ที่ใช้เล่นเนี่ยจะเป็น map custom พิเศษที่พี่ผมเป็นคนทำขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้พื้นฐานแบบแปลนจาก map ของ ตัวเกม Warcraft สาม ก็คือเป็นพื้นที่ของ Mount Hyjal ที่จะมีการบุกมาของพวก Burning Legion อ่า ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้ว มัน random ทีมมาให้เป็นฝั่ง ของพวก Undead นะครับ
Ten thousand years ago, we
แต่ว่า เราจะสามารถเลือกตัวเล่นได้จาก
elves defeated the Burning Legion.
วงที่มีเนี่ย
Though the rest of the world was shattered,
มี Mountain King Paladin Archmage Blood Mage Warden
we were left free to live out our immortal lives in peace,
Priestess of the Moon Keeper of the Grove Demon Hunter ลงไปข้างล่างก็จะมีเป็น
bound to the World Tree. We are its protectors, and through it we were granted immortality and power over nature.
Blade Master Farseer Shadow Hunter Tauren Chieftain ตัว เกมจะใช้เวลาไม่เกิน
Now, at last,
ยี่สิบนาทีนะ
it is time we gave that power back.
ครับมีเวลาบอกอยู่ที่ ด้านข้าง มีเงิน auto ให้ตลอด ทุกๆ สอง วินาทีจะได้เงินหนึ่ง เอ่อ เป็น Undead เป็น Undead แหม เริ่มต้นมาถึงเป็น Undead งั้นเราไปตัวรับเลยกัน Waygate นี่จะมีไว้ใช้สำหรับการ warp ไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับเนี่ยจะมีให้เราเลือกเวลาเข้า Waygate มาก็จะมีเลือก Stormwind Portal มี Horde
Our brethren's town is under attack.
ไป Horde ได้มีไป World Tree ได้ แล้วก็มีไป Legion ได้ แต่ว่ารอบนี้เราจะเล่นเป็นพรรคพวกเดียวกัน เพราะงั้นเราเล่นเราก็จะไปที่ Stormwind นะครับ ปกติเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าใน Warcraft สาม เนี่ย มันจะเป็น
Our brethren's town is under attack.
กองทัพของ Human Expedition ก็คือเฉพาะของไจน่าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชั่นที่พี่ผมทำออกมาเนี่ย เป็นการ fix แบบพิเศษก็คือเอาเป็น Stormwind ซึ่งเป็นกำลังหลักของพวก Human มาเลย แล้วก็
Our brethren's town is under attack.
มีลอร์ดกาลิทอสมาด้วย ซึ่งเป็นตัวละครที่ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนของ Warcraft เนี่ย น่าจะรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน รอบนี้เราจะเล่นตัวลับกันนะครับ Dark Ranger
Our brethren's town is under attack.
จะเป็นการเข้าร่วมสงครามครับ เหมือนเราเข้ามาเพื่อช่วยคุ้มกัน เป็นอารมณ์คล้ายๆเกม กึ่งกึ่ง ที ดี เหมือนกัน ก็คือต้องมาคุ้มกัน ไม่ให้พวกศัตรูเนี่ยบุกเข้าไปจนถึงต้นไม้โลกที่อยู่ด้านบนได้
Our brethren's town is under attack.
นะครับ ถ้าศัตรูมาถึงต้นไม้โลกที่อยู่ด้านบนได้เนี่ย แม้แต่ตัวเดียวเราก็จะแพ้เลย แต่ว่าศัตรูเนี่ยจะต้องบุกมาจาก ทางด้านส่วนมากจะมาทางด้านหน้าสุดนะครับ แล้วก็ จะค่อยๆไล่ตีไปเรื่อยๆ
Our brethren's town is under attack.
ก็คือ บุกมาที่ Stormwind แล้วก็จะไล่ต่อขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปตีที่พวก Horde ของ Thrall นะครับ ก็เป็นกลุ่ม Troll Horde แล้วถึงจะไล่ มาที่ฝั่งของพวก Sentinel
Our brethren's town is under attack.
ก็คือจะ มีไทเลนดี้
Our forces are under attack.
วิสเปอร์วินกับมาฟูริออสตอมเรดเป็นคนที่ป้องกันค่ายนี้อยู่นะครับ โอ้ยเพลิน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 ตาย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  อ้าเฮ้ยชีวิตแรกบินไปแล้ว
Our hero
เออ โดยในตัวเกมนี้เนี่ยเราสามารถจะฆ่าเพื่อเก็บเงินไปใช้ซื้อของบนพื้นที่พักของเราได้นะ
Our brethren's town is under attack.
ครับ ก็จะมีของหลายอย่าง จะรูปแบบของก็จะคล้ายๆกับ Dota นะครับ คือคนส่วนมากเนี่ยน่าจะรู้จัก Warcraft สาม ผ่านทาง Dota ซึ่ง Dota เนี่ยก็มีต่อยอดคือมีชื่อเสียงดังมากแล้ว
Our brethren's town is under attack.
ก็ต่อยอดไป เป็นอยู่ใน Steam เป็น Dota ทู นะครับ เพราะว่าระบบของ Warcraft สาม เนี่ยเขาจะมีตัวที่เรียกว่า World Edit ให้เราสามารถสร้างเกมของตัวเองได้นะครับ
Our brethren's town is under attack.
ใครที่มีแนวคิดดีๆ มีหลักการดีๆ ก็สามารถทำเกมของตัวเองออกมาได้ อ่า เนี่ยมีรองเท้า Boots of Agile วิ่งเร็วขึ้น หกสิบห้า กับ speed การโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะคล้ายๆ
Our brethren's town is under attack.
กับ ขาไม้ รองเท้าไม้ของ Dota นะครับ แค่ไม่มี stat เฉยๆ
Swarms, my brethren.
แล้วก็จะมีระบบ quest ให้เราดูว่าจะชนะยังไงอย่างเนี่ย
Brave orcs and humans.
main quest ก็คือต้องไม่ให้
Twilight falls.
Undead Scourge กับ Burning Legion เนี่ย ไปถึง
Our brethren's town is under attack.
ต้นไม้โลก ได้ ภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันไปไม่ถึงครับ แล้วก็ side quest เนี่ยจะมี
Our forces are under attack.
การฆ่า World Boss แล้วก็มี เหมือนกับตีกลับไป
Our brethren's town is under attack.
ทางด้าน Black Citadel แล้วก็ทำลายมันซะ ให้เป็นให้เป็นล้านล้านชิ้น ให้ <laughs> เป็นล้านชิ้นเลย Keyboard Mapping ก็มีนะครับ เป็นคำสั่งก็คือเราสามารถเลือกสีของตัวเราได้ ว่าจะให้เป็นสีอะไร แล้วก็มีไซส์ของเราได้ว่าเราอยากให้เป็นไซส์ไหน
Our brethren's town is under attack.
แล้วก็มีระบบ ที่ให้เลือก World Boss ได้ด้วย มีระบบปกติเนี่ย อ่า ตายเรียบร้อยมัวแต่อธิบาย ปกติเนี่ย World Boss เนี่ยมันจะ random ออกมานะครับ สถานการณ์ในเกมส่วนมากเนี่ยจะเป็นการ random แทบจะทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือ
Our brethren's town is under attack.
ศัตรูจะเกิดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเวลาไหนอะไรแบบไหนเนี่ย จะเป็นการ random เพื่อทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ แล้วก็เนี่ยพวก optional quest ก็จะมีเนี่ย get battle mage get get battle master base ก็คือให้
Our brethren's town is under attack.
ค่ายี่สิบ ให้ค่าศัตรู ยี่สิบ ตัว อย่าง Killing of High Jail เนี่ยคือฆ่าซอมบี้ ห้าสิบ ตัวก็จะได้เงินพิเศษนะครับ พวกนี้จะเป็น quest พิเศษที่เราทำได้ในการเล่น แล้วก็จะมีรายชื่อบอสบอก Archimonde Lich King Ragnaros Deathwing Karstaag Mannoroth Kel'Thuzad Varross ตอนนี้ก็คือมีบอสทั้งหมด
Our brethren's town is under attack.
เก้า ตัว ที่ อ่ะ แปดเหรอ อ๋อแปดนี่ตรงตรงนี้มีแปดตัวที่เขาแจ้งมาว่าเราจะสามารถเจอได้ในการเล่น แล้วอ้าว แล้วผมได้โซบินมาร์คมาเมื่อไหร่เนี่ยพี่เอามาให้อ่ะ
เออ
ซึ่ง นั่นแหละครับก็คือง่ายๆตามสไตล์ของคล้ายๆ ที ดี Defense ก็คือป้องกันศัตรูไม่ให้มันไปถึง ต้นไม้โลกที่อยู่มุมขวาบนของเรา
เพราะมันมีเก้าแบบ แต่ว่าไม่ได้ลงข้อมูลของ Archimonder Titan เพราะมันรวมกับ Archimonder
เมื่อกี้พี่ผมบอกว่าบอสเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าตัวนะครับแต่ว่า จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ไม่ได้ลงข้อมูลไว้ก็คือ Archimonder Titan ที่เป็นตัวใหญ่นะครับ
This isn't over,
อนุบารักนี่สำหรับแฟนเกมของ Warcraft สามนี่รู้แน่นอนว่าเขาเป็นใคร มีเดเทอร์ล็อกนะครับศัตรูมีมานกานิสด้วย แล้วก็เอ่ออันนี้อะไร Last Finger Spy อ๋อ Lich สงครามมันจะยิ่ง หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆตามช่วงเวลาที่ผ่านไปในเกมนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดนาที ก็คือสงครามจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มีศัตรูมาตีจากด้านบนด้วย Blackrock Clan
บอกว่าถ้ามันเป็นนอกรอบเป็นช่วง ก็จะลงเกม งั้นเข้าใจว่าน้องมาลง
รอบนี้ที่มาเล่นเนี่ยมันเป็นรอบพิเศษนะครับ คือ สไตล์สไตล์การเล่นของผมเนี่ยปกติเนี่ย คือส่วนมากจะอัพหนึ่งคลิปต่อต่อหนึ่งวัน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือผมมาเล่นนอกรอบ ก็คือเหมือนจะมาแนะนำเกมแล้วก็เล่นเฉยๆด้วย เล่นเอาสนุก แมนโนลอส โอ้ยรอบนี้บอสเป็นแมนโนลอส ออกมาตอน เหลือสิบสองนาที แมนโนลอสมาแล้วตัวยังใหญ่ ช่วงตอนเย็นเดี๋ยวผมก็จะมีลงคลิปของซีรีส์ประจำวันเสาร์อาทิตย์อีกทีนะครับ ที่เป็นการสุ่มเอาเกมในคลังของพี่มาเล่น สงครามตอนนี้มั่วซั่วมาก เยอะมากๆ ศัตรูเยอะ อุ๊ย อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นความสามารถของบอส ทีเดียวตายเลย เราไปดูแมนโนลอสกัน มีความสามารถคือ Puncture Wound ทำ damage ใส่เป้าหมายเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้เลือด ออก
The undead have breached our defenses. We need help immediately.
Massive Blast คือทำ damage ใส่เป้าหมายเดียว Fel Hailstorm คือ Rain of Fire ในเวอร์ชันของ Fel นะครับ จะทำ damage ได้มากเลย Nether Rift คือล็อกศัตรูเอาไว้ในช่องว่างในเหมือนกับมิติ Fel Smasher ทุบพื้นแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆแมนโนลอสนะครับ Fel Smasher จะลดความเร็วโจมตีศัตรูสำหรับคนที่โดน damage บอสความพิเศษของบอสตัวนี้ที่เป็นแมนโนลอสก็คือสามารถใช้ใช้ Horde ฐานของ Horde เนี่ย สร้าง Horde Fel Orc มาเพื่อเอามาใช้โจมตีเราเพิ่มได้ ถ้า Horde ถูกทำลายนะครับ เขาสามารถใช้ Twisted Realm เนี่ยที่เป็น ability ในการ random ที่จะ warp ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมายังจุดใดจุดหนึ่งที่มี unit Legion ที่มีพวก Legion อยู่ แล้วก็ใครโชคร้ายเนี่ยก็จะโดนเขาลากมากระทืบจนตายได้ ก็คือสามารถ random ลากเราไปจากตรงไหนของ map ในเกมก็ได้ไปกระทืบ สามารถควบคุมการเกิดของพวกศัตรูใน map เพิ่มได้เหมือนกับอาชิมอนเดอร์ แล้วก็ถ้าเลือดเหลือน้อยเนี่ยจะเปิด Dark Portal แล้วก็เรียกพวก Legion กับ Scourge พวกผู้นำที่เป็นแบบอย่างพวกอาร์สเกเลอร์ มันกานีส เดโทล็อก อะไรพวกนี้ครับ มาอยู่ใกล้ๆตัวเองเพื่อมาสนับสนุนการต่อสู้ได้ ตอนนี้เราก็สามารถออกของได้แล้ว อ่าเนี่ยก็ Blitz Blade นี่ก็จะคล้ายๆกับ Butterfly ใน Dota นะครับ แล้วก็จะมีพวกผ้าคลุมไฟ Searing Blade ดาบที่ทำให้มีโอกาสโจมตีแรง Death Bringer นี่อันนี้ก็ของพื้นฐานที่ปกติแล้วจะใช้บ่อยมาก ก็คือ Chitinous Blade ทำให้มีโอกาสโจมตีและติดคีได้นะ อ่าเนี่ย Stormwind แตกแล้ว พอ Stormwind แตกศัตรูก็จะวิ่งมาที่ พื้นที่ของ Horde ต่อเพื่อที่จะ บุกเข้าไปในภูเขา โอ้โห เลือดแมโนรอนไม่ลดเลย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยโดนแล้ว โดนลากไปกระทืบแล้ว ตรง Horde นี่มีแคลเน่บัตฮูฟนะครับ ตัวเต็ง กับทอน ช่วยกันคุ้มกัน ศัตรูมาแบบ เยอะมากๆ ตอนนี้นี่คือสงครามใหญ่ชัดๆ ข้างบนก็มีพวกแก๊งจีโนมา มี มาคุระทายคอด้วย มีพวกมีพวกมาคุระมาโจมตีด้วย สภาพตอนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว Steel Plating มันทุกๆครั้งที่เราฆ่าพวกรองบอสได้เนี่ย มันจะมีการ drop item มาให้นะครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีร้านขายของทั่วไป อุ้ย damage อย่างแรง แหม โห อยู่ดีๆ แมโนร้อนเลื่อนรั่วเลย เอาแล้ว แมโนร้อนเลื่อนรั่วแล้ว อุ้ย แรงแท้ท่า นะครับ ตัวที่เราไม่ได้เห็นหน้าตอนแรกมันจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆ อย่างตอนนี้ก็มี โอ้โห ใช้ความสามารถเรียก unit ออกมาอีก อ้าว โอ้โห ระเบิด unit แล้วเพิ่มเลือดตัวเอง อ้าว อะไรอะ ทำไมเราชนะ ติดบั๊กแน่นอนครับ สภาพแบบนี้
ไม่ใช่ มันขึ้นว่า Black Citadel โดนทำลายฝ่ามือ
อ้าว มี มีใครทำลาย Black Citadel หรอ
ก็มันขึ้นว่า Black Citadel โดนทำลาย แล้วว่ามีใครบางคนบุกเข้าไปทำลาย Black Citadel ได้
อ้าว อยู่ดีๆก็จบไปแบบงงๆนะ <laughs> คลิปรอบนี้ <laughs> โอเคครับผมก็
ก็ลองดู replay ดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเผื่อเป็น bug
เอ่อ เอาไว้ดูทีหลังแล้วกัน
อืมไปเราค่อยดู
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้เป็นเกมที่ ที่ผมสร้างเองเลย ก็ค่อนข้างสนุกใช้ได้เลย เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะแรนดอมตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับรอบนี้นี่เป็น Warcraft สาม เราเรียก Warcraft สาม ก็ได้ อ่า เรากด Save Replay ไว้ก่อน ว่าเกิดอะไรขึ้น What happened อ่า save ไปแล้ว โอเคครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกัน